สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆค่ะ ฝนลงเม็ดน้อยๆนะคะ มาเอาเสียงกบเสียงเขียดให้พี่น้องได้ฟังกันอีก เอาบรรยากาศอีกแล้วนะคะ บรรยากาศค่ะ ทองขาวก็นอน เนี่ย ป้านางว่า เพิ่นอยู่ในนี้ป้านางว่า เนี่ยเสียงกินน้ำเห็นไหม <laughs> เสียงทองขาวกินน้ำ เห็นไหม ขวดน้ำที่ที่เขาดูด เสียงกินน้ำนั้นแก๊ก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 อยู่เมื่อกี้ค่ะ เห็นปะ ในทองขาวค่ะ ป้านางว่าเพิ่นอยู่ในเนี่ย อยู่ในบ้านแบบเนี้ย คืออุ่นใจมากกว่าน้องอยู่ในกรง อยู่ในซุ้ม ซุ้มไก่ ซุ้มขังไก่นะคะ อ่ะ อยู่ตรงเนี้ย อุ่นใจกว่า แล้วก็ไม่แฉะ ที่สำคัญคือบ่แฉะ บ่อยู่กับพื้นนะคะ ขี้ดินจั่งซั้นนะคะ นะ เสียงเพิ่นดูดน้ำนะคะ เสียงเพิ่นกินน้ำ เพิ่นดูดน้ำดูดกินน้ำจุ๊บๆอยู่เนี่ย <laughs> ตาดำ เนี่ยน้องปลอดภัยค่ะ อยู่ในเนี่ย อ่า เสียงเพิ่นดูดน้ำนะคะ กินน้ำ ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัย แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ บ้านทำความสะอาดง่าย เพราะเป็นร่องนะคะ ร่องไม้ เอาสายยางฉีดๆ ทำความสะอาดได้ค่ะ น้องจะปลอดภัยนะคะ เพราะว่า มันหน้าฝนนะคะ ปล่อย ปล่อยแล่นเล่นกับ มันแฉะ มันแฉะนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเชื้อโรคเชื้อรา รักษายาก กันไว้ก่อนนะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ ก็เหมือนอย่างที่ไอ้หมูนะคะ บักหมู หมูน้อยดุกดิกนะคะ ก็คือ เอ่อ ป้านางเลือกที่สิกันไว้ก็คือระวังเอา ดีกว่าเป็นนั่นเป็นนี่มาก็เที่ยวหาหมอ คือตอนนั้นเราดูแลบักหมู เรายังบ่ทันรู้วิธีดูแลวิธีอิหยังต่างต่าง เพราะเราบ่เคยเลี้ยงน้องหมานะคะ และยิ่งเป็นพันธุ์หนาเหี้ยนเหี้ยน ผิว ผิวบางมาก ดุกดิกนะคะ โดนอะไรนิดหน่อยเนี่ย ต้องมียาไว้ทาตลอดค่ะ ก็ถามคุณหมอว่าทาได้บ่จั่งซี้นะ ก็ระวังเอาเรื่องความสะองความสะอาด บางทีอาจจะมองดูเหมือนเยอะไปหน่อย แต่ว่า อ่า ทุกชีวิตก็มีค่าค่ะ ทุกชีวิตก็สำคัญ แม้ว่าเขาจะเป็น ไม่ได้เป็นคน เป็นมนุษย์เหมือนเรานะคะ แต่เราก็ อ่า มันอยู่ที่เรารักหรือเราใส่ใจเขาน่ะค่ะ สำหรับป้านางสงสาร ใช้คำว่าพูดคำเดียวว่าสงสารเลย ตอนแรกขอใช้คำพูดคำนี้นะคะว่าสงสาร หมูน้อยดุกดิกนะคะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็กลายเป็นความรัก ก็สงสาร เขาป่วย เขาไม่สบาย หรือว่าเขาเป็นอะไรเงี้ย เขาพูดไม่ได้ จุดนี้เนี่ย มันจุกค่ะ มันจุกนะคะ จุกอยู่ที่ใจ จุกอยู่ที่ความรู้สึกนะคะ ก็คือตอนนี้ที่เอาผ้าลงนี่ก็คือฝนค่ะ เหมือนฝนกำลังมานะคะ ฝนกำลังมา ก็เลยได้เอาผ้าลงฝนมาก็พอเอาผ้าลงก็จากที่ทรงสิตกแรงๆก็พัดไปทางอื่น แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะคะ มื้อเช้าตื่นแต่เช้าค่ะ มื้อเช้าออกเดินทางแต่เช้านะคะ เวลาน้อย เก็บข้าวของแล้วค่ะ เก็บเสื้อผ้า อย่างน้อยก็เก็บของค่ะ กลับมาถึงกินข้าวกินน้ำนะคะ ตอนนี้ก็นั่งเล่นพูดคุยกัน ตามประสาพี่ๆน้องๆค่ะ พอดีพี่ชายป้านางนะคะ ลุงหวันลุงหวันเพิ่นมาจากกรุงเทพกลับมาบ้านจั่งซี้นะ ก็เลยตอนนี้นั่งคุยกับพ่อเอกอยู่ค่ะ สนุกสนาน นานๆ เจอกันได้บอกได้คุยตามประสาพี่ๆน้องๆค่ะ อีหล่า อิหล่า กับแม่น้อยต่างๆเนี่ยก็สนิทกับ อ้ายป้านางหลายค่ะ สนิทเพราะเพิ่น แต่กี้ อิหล่าร้องเพลงอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ อ่าอ้ายป้านางก็เป็นคนมักไมค์นะ <laughs> ฝึกร้องกัน อุ๋งอิ๋งก็ได้ร้องเพลงนำลุงหวันนะคะ คือเป็นกำลังใจให้ลูกหลานไป เพิ่นก็ว่าอุ๋งอิ๋ง เป็นเด็กน้อยคนนี้เป็นตามีพรสวรรค์จั่งซี้นะเพิ่นเว้า เพิ่นเว้าตลอดนะคะ แล้วก็พูดอย่างภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าพี่ชายป้านางจนซุมื้อนี้ก็ยังมักร้องเพลงอยู่เลยค่ะ แต่อันนั้นบ่ร้องอยู่ทุ่งนาเดะอันนั้นร้องอยู่เรือนค่ะ คิดเบิ่ง บ้าน แถบแถบบ้านใกล้ใกล้เนี่ยถ้าบ่แม่นพี่น้อง <laughs> หลังคาเรือนบ่ยังแท้ แต่ก็มีแต่ญาติพี่น้องรอบๆนะคะ แต่เขาก็รู้ว่า พี่ชายป้านางน่ะ มักร้องมักมักร้องแรงนะมักร้องเพลง อิหล่า ก็มักร้องแต่อิหล่าได้มาฝึกร้องฝึกรำอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ เนี่ยค่ะ คือเราร้องตั้งแต่ ยังอิหล่ายังไม่ได้ไป เอ่อหาบอสโจนะคะ ตั้งแต่พู้นนะคะ เดี๋ยวสิไปส่องให้เบิ่ง นิดหนึ่งหน่อยหนึ่ง นะคะ ว่า เพิ่นนั่งกันอยู่ข้างในเพิ่นนั่งกันแบบใดจั่งซี้นะคะ กดไลก์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านนะคะ กำลังใจป้านางด้วยนะคะ fc ให้ป้านางกลับมาส่ง fc ก่อนนอนนะคะ นี่ค่ะ
แต่ว่าต่ำมามามาเดี๋ยว
มาเบิ่งบรรยากาศนี่ค่ะ ดูปลา
น้ำ
ปลายามกลางคืน ตอนหัวค่ำของ
เตาดิ
ผมอะ
หายไปเลย
แต่ขี่รถผ่านอยู่มืออยู่เฮ็ดงานในเมืองกับผ่าน
โอ้ยจะเจ้าคิดไปเอง
มุ่น
เนี่ยค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
เดี๋ยวมัน
พ่อเอกนั่งกิน
โอ้
ปิ้ง
กลางกินดีๆเฮากินถึงลายมันบ่กลางเลย
อย่าไปกินลึกๆติล่ะ
นี่เด้ปิ้งปิ้งปลามูลแม่นบ่ ปลามูลที่ fc เอามาแม่นบ่อีก
เพิ่นเอามาของเก่า
แม่น
fc จาก อำเภอวารินบ่
เออ fc บ้าน
เที่ยวที่แล้วเพิ่นเอาปลาปลาแดกมาให้ถังใหญ่หนึง นี่ปลาเพิ่นปลาใส่หม้องเพิ่นนะ
ผู้ใดมาโซโตเห็ดประกันมาเสาสองคน
อันนี้ปลาใส่หม้อง
นี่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 เบิ่งนี่ นี่ fc เอามา
ปลาเพิ่นปลาหยังปลาขาวบ่
ปลาหยังนี่
นี่ปลาขาวนี่แหละ
นี่ fc เอามาให้อันป้านางจำได้เด้อค่ะจำหน้าได้อยู่ค่ะ
ฝน ฝนตกอันปลามัน อันนี้ปลามันกำลังหาว
ถ้าแม่น ถ้าแม่นเมื่อวานได้
เขามอง
หลาย
เนี่ยค่ะพ่อเอกปิ้งของเจ้ากินแล้วเด้อ fc เพิ่นหมานกับอีหล่าโอ้ยเพิ่นเอารางวัลมาให้อีหล่าหมานสุดยอดเลย
ป้าวันนี้เฮ็ดปลาแดกแซ่บเลยนี่
อืม
เฮ็ดปลาแดกไอ เอาไว้เอาไว้จีกเลยนะจีกใส่ตำบักหุ่งใส่เจียว
อี แดงแดงบ่
อืมจีก
ตอนที่สี่ปรับปรุงมัน
เออปลาแดกปลาแดกเรางามงาม
มันเขา
เออปลาแดกเพิ่นบ่ทันได้ชิมเบิ่งอยู่ว่ามันเพิ่นเป็นหรือยัง
อืม
ที่
ปรับปรุง
จา
มันมัน
โล
กวาริน
มันยังบ่ทันเป็นดี
โลลอยหาสิบโอ้
บอกมันบ่ทันแดงเนาะ เดี๋ยวรอก่อน
มันยังขาวอยู่
ย่างเข้ามาอั่นทักทายเบิดเดะรู้จักเบิดเพิ่นน่ะ
หูจักเบิด fc แท้เพิ่นฮู้เบิดเลยบักโดบักหยังเพิ่นว่า
เออ fc ของแท้ย่างเข้ามานี่
โดแล้วว่า
<laughs> ของแท้ขอบคุณมากๆนะคะ
แล้วเอาในบักอื้อไปปลูกพร้อมเด้ ในบักอื้ออยู่นี่กำลังไอ้ ปาดบักอื้ออยู่ของสาวแล้วว่า
สิได้สิได้บอกเขาว่าบักอื้ออุ๋งอิ๋ง
สิได้บอกเขาว่าในบักอื้อมาจากบ้านอุ้งอิงพุ่นนะ
<laughs>
พันมัน
นะมีแต่คนมีความสุขค่ะถ้าได้มาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะนี่ fc ท่านนี้จำได้ค่ะจำได้ป้านางก็จำได้ย่างเข้ามานี่
แบ่งบ้านเราอยู่ชัยภูมิ
ทักทายเบิด ค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ
คน
นี่ค่ะป้าวัน นะคะพ่อเอก เอกค่ะ น้องนั่งคุยกับ พี่ชายคนพี่ชายคนโตป้านางนะคะ เบิ่งฝนตก ฝนตกทาง ทางเลด <laughs> ทางเลด เลดอุเลเลดอุลมบ่ <laughs> ทางเดชอุดมค่ะดอเด็กกับลอลิงไง ฟ้าเหลื่อมทางพุ่นนะคะ มืดตึบ fc บอกป้านาง เบิ่งติล่ะ เป็นคนมักบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ชอบชอบมาก เดี๋ยวไฟ ต่อไปก็รั้วรั้วเสร็จก็มีการติดไฟ ตรงเสาไฟก็ไม่มืดแล้วค่ะต่อไป บ้านน้องก็ไม่มืดแล้ว เนี่ยบรรยากาศอยู่กันพี่ๆน้องๆนะคะ อบอุ่นค่ะ พออิชิตะไปส่งบ่าวอีสานกลับถึงบ้าน โดย สวัสดิภาพ ถึงโดยอันครับรถแน่นอน สู้ <laughs> สู้ชีวิตหลาย พ่อชิตานี่สุดยอดทำเพื่อน้องอุ๋งอิ๋งนะ คอยดูแลคน รอบๆเป็นธุระให้นะคะอาสาทุกอย่าง น้องชายคนนี้ แน่นอนอีหลีค่ะพ่อฮักน้องอุ๋งอิ๋ง อีกท่านหนึ่ง เป็นห่วง ลูก สองลูกสาวเป็นห่วงอีหล่า จากใจเลยค่ะ คอยดูแลคนรอบๆนะคะ รอบข้าง ออกไปข้างนอกนะคะ พ่ออชิตาเนี่ยออกไปข้างนอก ออกไปตลาดหรือว่าออกไปไสก็ตามไปธุระข้างนอกนี่ก็สิ อ่า โทรมาถามว่าสิเอาหยังบ่ตอนนี้อยู่หั้นอยู่นี่จั่งซี้นะ ถามป้าวันถามทีมหลังบ้านนะคะ สิพากันเอาหยังบ่ เพราะรู้ว่าเราอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะ เราบ่ได้อยู่ใกล้ตลาด หิ้วมาเลยหอบมาเลยเดะ ซื้อมาจน จนแบบ เอ้า กับข้าวกับน้ำเนี่ย บ่ บ่ได้มา บ่ได้มาเฮ็ดให้พวกเราแบบเดือดร้อนเลย ซื้อมา แถมซื้อมาเผื่อด้วยนะคะ ซื้อมาเผื่อ ซื้อมาเผื่อพวกเจ้าเดะ ให้ ให้พวกเจ้ากิน บ่ได้กินแต่พวกข้อยเดะ พวกเจ้ากินนำ ที่เหลือก็คือให้ ให้กิน ให้เก็บไว้ทำกับข้าวกินมื้อต่อไปถึงพวกเขาจะไม่อยู่ พวกเขาจะเดินทางก็ตาม เหลือกับข้าวเต็ม เฮ็ดกินจน บางทีกลับมาก็ยังได้กินอันที่เพิ่นซื้อไว้นะคะ เพิ่นยังได้มากินของที่เพิ่นซื้อไว้ เอ้า ยังบ่ทันหมดคือบ่จั่งซี้นะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้มารบกวนแบบ ไม่มาทำให้ ไม่เป็นภาระ ทำตัวไม่ให้เป็นภาระที่บ้านน้องเลยนะคะ ทุกอย่าง เอ่อ อันนี้คือป้านางเว้าในที่ เอ่อ พ่ออชิตาเลาเฮ็ด เลาปฏิบัติอยู่จั่งซี้ เป็นปี ปีกว่าที่มาอยู่ก็เห็นเป็นแบบเนี้ยตลอด เสมอต้นเสมอปลายตลอด แล้วเป็นแบบนี้ตลอดนะคะ เกรงใจ ซื้อเบิดทุกอย่างแม่น้อยบอกว่าเจ้าอย่าซื้อหลาย เจ้าสิซื้ออิหยังหลายคักหลายแหน่ ข้อยอยากซื้อข้อยสิซื้อมา คือมีดีกว่า คือมีดีกว่าขาด ให้มันมีไว้เยอะๆ แต่จริงๆแม่น้อยเพิ่น เลา อั่น สิกินหยังน่ะแม่น้อยก็ทั่วถึงอยู่แล้ว เข้าใจไหมคะ fc ก็คือเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พ่ออชิตาเราจะเป็นคนแบบนั้น ซื้อ ซื้อ ซื้อจนบางครั้งมันหลายจนตู้เย็นบ่มีหม้องไว้นะคะ แม่น้อยก็ซื้อบางทีก็ซื้อมาตำกันกับแม่น้อย คล้ายกว่าเป็นตลาดผักเดะ กับข้าวกับน้ำเต็มตู้เย็นจน เอ่อ คือส่ำ ส่ำ ส่ำเป็นร้านขายผักได้เลย ขายผัก ขายหมู ขายเนื้อ ขายปลาจั่งซี้นะ อยากเฮ็ดหยัง บางทีเฮ็ดให้เรากินพร้อม ที่เว้านี่บ่แม่นว่าเขา เขามาเฮ็ดจั่งซี้เราสิไปว่าเขา ไปญ้องไปชมเดะ บ่แม่น คือป้านางพูดให้ฟังนะคะ พูดถึงนะคะ พูดให้ fc ฟัง อยู่ดีๆก็นึกอยากพูดถึงพ่ออชิตะให้ฟังนะคะว่าเพิ่นเป็นจั่งซี้นะคะ น่ารักตลอด อยากให้อยู่กันแบบนี้ไปนานๆค่ะ แบบบ่มีหยังก็มา บ่จำเป็นต้องซื้อหยังก็มา บ่ บ่ บ่จำเป็น แต่แกบอกว่าแกเป็นคนนิสัยแบบนั้นไงนะคะ fc กดไลค์กดแชร์ให้นาง ให้ ให้ป้านางนำเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นางนำนะ <laughs> หลงเว้า กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางด้วยนะคะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ช่องลุงเดียด้วย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่ง ป้าวันค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณ fc ที่อยู่ต่างประเทศ คอมเมนต์มานะคะ รับชมอยู่ต่างประเทศ ป้านางให้กำลังใจทุกคนนะคะ ทุกท่าน มีโอกาสก็มาพบมาพ้อกันค่ะ มีบุญมีงานอิหยังต่างๆ ถ้าอีหล่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันก็มาค่ะ มาพบมาเจอกันนะคะ ก็ทีมหลังบ้านก็อยู่แบบนี้ก็รอต้อนรับทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัว ให้กำลังใจแม่หน่อยพ่อเอก ให้กำลังใจทีมหลังบ้าน เก่งสี่ขาไม่มองข้าม ไปเวียกไปงานหม้องใดกะ บางที fc นี่รู้หลายกว่าป้านางอีก รู้ละเอียดกว่า ก็อย่าว่าป้านางที่ ที่บ่รู้เรื่อง ที่บ่ค่อยรู้ทุกอย่าง บางทีเรื่องบางเรื่องก็บ่ บ่ บ่ค่อยได้ตามนะคะ คือบาง บางทีการที่เราบ่ได้ตามก็บ่แม่นว่าเราบ่สนใจอิหยังเลย เพียงแต่ว่า อ่า มันก็จะเป็น คือคนมันบ่คือกันนะคะ fc อยากรู้อิหยังจากไผก็ผู้ใดสามารถสื่อสารรายงานอิหยังได้ถูกใจทันใจก็เบิ่งเพิ่นไปนะคะ เว้าหยอกหยอกกัน บาง บางมันก็มักเว้าป้านางแนวนี้ล่ะว่าป้านางบ่รู้เรื่องอิหยัง มันก็เว้าให้ขำขำฮาฮานะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า หลับยัง หมูหลับยัง หลับแล้ว หมูน้อยหลับแล้วนะคะ หมูน้อยหลับแล้ว แต่ยังไม่ได้ปิดประตูบ้านค่ะ นอนหลับแล้ว กินอิ่มนอนหลับ <laughs> นอน นอนแข่งกับเฮาเลยค่ะ น่ารัก หมูน้อย แต่ได้อิ่มแล้วก็หลับเนี่ย บ่กวนเฮาดอกค่ะ ไม่มีกวน ไม่มีฉี่ ไม่มีฉี่รดที่นอนค่ะ ไม่มีหมูนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นอีหล่าก็ออกเดินทางแต่เช้าค่ะ อาบน้ำพักผ่อนแล้วค่ะ น้องอุ๋งอิ๋ง นะคะ ไปธุระธุระทั้งหน้า คอมเมนต์มาแหน่เด้อค่ะ ป้านางสิอ่านคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ fc ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ รับชมจากไหนก็คอมเมนต์บอกป้านางแหน่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ